3 วิธีใช้ครีมอย่างไรให้ฝ้าจาง วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็วิธีใช้ค่ะทำยังไงให้ฝ้าจางอย่างเห็นผลและมีประสิทธิภาพ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยกับข้อแรกนะคะ เกดอยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ลดเม็ดสีเมลานิน ก็คือเราจะต้องดูสารสกัดตัวที่ไปทำปฏิกิริยาต้องบอกว่าไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นต้นตอเป็นสาเหตุ เราจะไม่เลือกแบบที่ไปเน้นผัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะว่าถ้าผัดเซลล์ผิวเยอะๆ ผิวมันจะบางไวต่อแสงได้ และสารสกัดควรเลือกแบบธรรมชาติให้มีความหลากหลาย ก็คือถ้าอยู่ในขวดเดียว ก็คือมีสารสกัดหลายๆตัวที่เสริมกัน แต่ต้องเป็นตัวที่ไม่กัดลอก ตัวที่ไม่ทำให้ผิวบาง แล้วก็เป็นตัวที่ปลอดภัยด้วยนะคะ เช่น สารสกัดจากรากชะเอมเทศ อันนี้เขาจะตรงไปยับยั้งเอนไซม์ที่กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานิน อัลฟาอะบูตินด้วยก็เช่นกัน ทำให้ผิวเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ไปถึงตรงต้นตอที่เกิดเม็ดสีเมลานิน โดยที่ปลอดภัยไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ปลอดภัยกว่ากลุ่ม AHA และ BHA หรือกลุ่มที่เป็นถั่วเหลืองนะคะ กลีซีนซอจา พวกนี้ผิวจะชุ่มชื้นขึ้นด้วย ก็คือให้คำนึงถึงว่าสารสกัดต่างๆที่มาบวกรวมผนึกรวมมาช่วยผิวเราเนี่ยจะต้องมาจากธรรมชาติ และมุ่งเน้นในเรื่องของลดเม็ดสีเมลานินนะคะ จึงจะเห็นผลค่ะ ข้อที่2ให้เราเลือกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ทุกขั้นตอนนะคะ ต้องอ่อนโยนปลอดภัยต่อผิว ไม่มีสารกัดลอก ไม่มีสารแรงๆที่จะไปเร่งให้แบบว่า สรรพคุณฝ้าจางลดลงไว หน้าขาวไวใสเร็วอะไรแบบนี้เราไม่เอานะคะ เพราะไม่งั้นเราจะเจอครีมที่มีสารได้ หรือสารต่างๆที่มันจะไปใส่อยู่ในขั้นตอนต่างๆที่เราใช้กับผิว อันนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าผิวบางไปแล้วฝ้ามันจะกระตุ้นขึ้นง่ายมากๆค่ะ ในที่นี้เนี่ยบวกรวมไปถึงการที่เราดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้า ต้องไม่แห้ง ล้างเสร็จหน้าต้องไม่แห้งตึงให้ความชุ่มชื้น ต้องไม่มีสารซัลเฟตนะคะ หรือว่าสารเพิ่มฟองก็จะมีทั้งโฟมล้างหน้าสบู่ล้างหน้าโดยที่เป็นสารสกัดธรรมชาติเนี่ยก็มีเยอะแยะในท้องตลาดลองเลือกดูค่ะ ผิวเราก็จะนุ่มหลังล้างหน้าโดยที่ไม่แห้งตึงด้วย 3 ค่ะวิธีใช้นะคะ ก็คือถ้าเรามีบำรุงและดีๆ อย่างที่บอกว่าสารสกัดดีแล้ว วิธีใช้ก็ต้องดีถูกต้องไปด้วย วิธีใช้ของการที่มีบำรุงนะคะ อย่างเกดเองก็จะแนะนำหลายๆคนว่าถ้าเป็นเซรั่มมันจะซึมเข้าผิวเร็วมากๆ แล้วก็มีสารสกัดที่เข้มข้น ตอนเช้าก็จะเน้นทา บางๆทั่วใบหน้ารอบเดียว และไปเน้นตัวกันแดดแทน เพราะกันแดดเราต้องทาให้มากพอหนาพอ จึงจะป้องกันผิวเราจากแสงแดดได้ทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้นะคะ แบบนี้เลยเยอะๆค่ะ โดยแบ่งทาทีละครึ่ง ครึ่งแรกทาลงไปก่อนครีมกันแดดนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็ทาทับตามเพื่อให้เป็นเกราะคุ้มกันถึง 2 ชั้น ส่วนตอนเย็นเราล้างหน้า cleansing makeup ต่างๆ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เซรั่มเราต้องทา 2 รอบค่ะ เพื่ออะไร รอบแรกทาทั่วไปหน้า รอบ 2 เราจะทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ถ้าคุณมีเซรั่มลดฝ้า ทาไปรอบเดียวพอเวลามันขาวกระจ่างใส มันทั่วทั้งใบหน้า มันจะ ไปไม่ถึงไอ้ข้างในอะที่มีเม็ดสีเมลานินเข้มๆที่เป็นฝ้าของเรา มันจะช้ากว่าใครเพื่อน เราก็เลยต้องทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้าอย่างโหนกแก้ม บางคนเนี่ยเป็นตรงนี้เป็นปื้นเลยนะคะ ต้องทาซ้ำหน้าผากทาซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้ามีฝ้านะคะ ตรงจุดไหนมีฝ้าให้ทาเน้นซ้ำลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีเป็นเทคนิคดีๆที่มาแบ่งปันกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ วันนี้เกดก็มีแนะนำเช่นกันชุดดูแลฝ้าจากKETHY 3 ชิ้น3ขั้นตอน ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก เริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน อย่างสารสกัดมีถึง 10 ชนิดค่ะตัวที่ช่วยในเรื่องของลดฝ้าก็จะตรงไปที่สาเหตุยับยั้งเอนไซม์ที่กระตุ้นให้เกิดฝ้า พวกรากชะเอมเทศ อัลฟาอาบูติน กีซินซอจา tranexamic acid และอีก 6 ตัวเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการยกกระชับ เพิ่มความชุ่มชื้น เติมคอลลาเจน แล้วก็ลดริ้วรอย เพราะคนที่แพ้สารมาหรือว่าหน้าแห้งๆมา ทาครีมมักจะไม่ติดหน้า จึงบวกรวมลงมาในนี้ 10 อย่างเลยนะคะและก็แนะนำกันแดดด้วย และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตค่ะ สนใจทักเลยนะคะ